ฮัลโหล เอา <laughs> ดูนั่นซุปเปอร์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะพามาเดินเล่นค่ะในวันฝนตกนะคะ ตอนนี้คือฝนกำลังตกปล่อยๆเลยค่ะ ก็เนาะ อาทิตย์นี้ก็ขอลงสักคลิปหนึ่งนะคะ <laughs> ทำคลิปสักคลิปหนึ่งลงสักอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีเนาะดีกว่าไม่ได้ทำเลย ก็มาเดินดูบรรยากาศนะคะ ตอน เหนื่อยตอนฝนตกด้วยกันนะคะ ตอนนี้อยู่ริมทะเลสาบโบเดนเซค่ะ เมืองอาร์บอนนะคะเพื่อนๆตรงโซนนี้ก็คือโซนน้องหมาเนาะเดี๋ยวเราจะเดิน ทะลุโซนน้องหมาไปดูนะคะ เมื่อวานนี้ สระว่ายน้ำค่ะ ที่ริมทะเลสาบเปิดแล้วนะคะ แต่ฝนตกอากาศไม่ดีค่ะหนาว จะไปดูซิว่ามีคนมาว่ายน้ำหรือเปล่า <laughs> น้องหมากำลังเห่าอยู่เลย โอเคค่ะ ตามมา เดินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ดอกหญ้าที่เห็นนี้นะคะ เป็นดอกหญ้านะคะ คือเขาไม่ได้ปลูกนะ ช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เขาก็จะออกดอกแบบนี้เองค่ะ ไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นดอกหญ้าค่ะ สวยมากๆค่ะ เหลืองทั่วริมทะเลสาบเลย สวยไหมคะ อันนี้คือทุ่งดอกหญ้านะ เดินเข้ามาแล้ว เดินเข้ามาหน่อย กากาหุนเหรอ ขี้หมา เอาไปเราไปเดินทางอื่นดิ ไปเดินตรงขี้หมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวไปดูตรงสระว่ายน้ำกันนะคะ สระว่ายน้ำเปิดแล้ว ก็ วันนี้ฝนตกอากาศไม่ดีนะคะ อุณหภูมิมันต่ำกว่า สิบองศาค่ะ ก็คงยังไม่มีคนมาว่าย ถ้าวันไหนอากาศดีๆ คนก็คงมาว่ายแล้วล่ะค่ะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์อาทิตย์หน้าด้วยเนาะ ก็คือจะมีฝนแบบนี้ตลอดเลย นี่นะคะ สระว่ายน้ำเปิดแล้ว เดี๋ยวรอมีแดดแล้วเดี๋ยวจะพาเด็กๆเข้ามาว่ายค่ะ เห็นก็เลื่อนเล่นเรือแล้วอยากเล่นค่ะ อากาศวันนี้นะคะก็ประมาณแปดองศาเนาะกำลังแบบว่า เดินสบายๆเลยค่ะ แต่ก็ฝนตกปล่อยๆนิดหน่อยนะคะ ถ้าถ้าไม่มีฝนแดดออกนี่คือแบบ อากาศดีดีมากๆ เจอดอกไม้สวยก็ต้องแวะนะคะ ฮัลโหล ขึ้นไปอีก ก็สิ หลบหน่อยค่ะ ไปดูหงส์ค่ะ หงส์เขากำลังทำรังนะคะเพื่อนๆ หงส์พ่อแม่ลูก กำลังกกไข่กันอยู่ค่ะ โชคดีนะ หวังว่าปีนี้น้ำจะไม่ขึ้นเนาะ นะคะ เขากำลังกกไข่เนาะ ไอตัวนู้นเบะมา มาเฝ้าอะไรเนี่ย ฉลาดเนาะ เฟิร์สอ่าหลบหลบหลบลมหลบน้ำอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้ท่าเรือนะคะ เรือก็เริ่มออกไปแล่นกลางทะเลสาบกันได้แล้วค่ะ เพราะว่าหมดหนาวเนาะ อุ้ยเจอแมวอ่ะ <laughs> น่ารัก เฮ้ย ฮัลโหล เอา <laughs> ดูนั่น ซุปเปอร์ ดอกไม้สวยค่ะ อากาศที่ดี สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ ต้องเดินออกกำลังกายถึงจะได้มาเนาะ <laughs> เดินเหนื่อย เดินเหนื่อย หอบ เหนื่อย เสียดายอ่ะ ไม่มีแดด ทั้งที่จะได้ใส่กระโปรงบานๆชุดสวยๆ มาวิ่งลุยดงดอกไม้ <laughs> วันนี้เลยได้ใส่แต่เสื้อกันหนาวค่ะ ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ก็ดูสักสามนาทีก่อนเนาะแล้วก็ค่อยกดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ อันนี้คือสถานีตำรวจนะคะ สถานีตำรวจค่ะ Police Station นะคะ จะอยากจะบอกเลยวันวันหนึ่งไม่ค่อยเห็นตำรวจสวิสสักเท่าไหร่